ขอบคุณพี่เดนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> ไม่เหนื่อยไปไหนหนูก็ไม่เหนื่อยหนูทำได้ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าหนูน้อยใจนี่หนูจะเหนื่อยมากเลย แต่ให้หนูทำงานทำให้หนูทำอะไรหนูก็ทำได้ แต่ว่าถ้าหนูน้อยใจแล้วหนูเหนื่อย หนูเหนื่อยมากๆ หนูหนูหนูสู้ใจหนูไม่ไหว พี่เดเอาหน่อไม้ไหม เดี๋ยวส่งหน่อไม้ไล่ให้กิน แม่พาอยู่พากินนี่อ๋อแม่หวานใจฮาน <laughs> หนูคิดถึงทุกๆคนเลยนะที่เข้ามาในชีวิตหนู ถึงจะดีไม่ดีเราก็รู้รู้แก่ใจแล้วว่าอะไรคืออะไร ถ้าเขาทำร้ายหนูได้ขนาดนั้น ก็แล้วแต่มันอยู่ที่ปากของคนเราที่เขาจะเลือกพูดใส่หนูยังไงก็ช่าง อืม หนูคิดทบทวน หนูอยู่กับใครหนูจะคิดทบทวนมาได้ ตอนไหนคือตอนไหน ตอนไหนคือตอนไหน มันเป็นความของหนูไง อืม ถึงเขาจะว่าหนูไม่ดีก็ช่าง หนูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ หนูอยู่กับใครหนูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ อันนี้เทวดาฟ้าดินเป็นพยานที่คนที่เข้ามาโกกๆน่ะ หนูไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลย <laughs> ให้ไม่ได้เหมาแต่ให้ค่ากล้วยเนาะพี่เดเนาะขอบคุณค่ะ หืมมาฉลองในไลฟ์สดครั้งแรกของผู้ชมนี้กัน อันนี้คือคอมเมนต์ใครป่า เฮ้อสิบเก้าบาท คือของใครนี่ ขอบคุณค่ะ <coughs> วันนี้เขามากฐินวัด วัดภูวัดภูไม่ฮาวนะแม่พี่เดย์เขามากฐินวัดภูไม่ฮาว ตรงที่แก่งตรงที่หนูพาอัน คุณอุ๊บไปแสดงหนังค่ะนะ ทำงานให้เหงื่อไหลดีกว่านั่งเสียใจเสียน้ำตากับเรื่องไร้สาระบู๊ ถูกใจมากเลย เหนื่อยมาพอแล้วพี่เดย์หนูก็จะทำงานของหนูอยู่แบบนี้นะเหนื่อย ถามว่าหนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อยมากๆเลยอ่ะพ่อหนูตายหนูไม่ได้ร้องไห้เท่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะหนูคบแต่ละคนนี่มีแต่น้ำตาพ่อหนูตายหนูไม่ได้ร้องไห้เลยอ่ะพี่เดย์เชื่อไหม ค่ะแต่วิ่งงานวิ่งนั่นวิ่งนี่นะหนูไปกรุงเทพนะหนูบอกว่าโอ้พ่อหนูตายหนูไม่ได้ร้องไห้เลยแล้วทีนี้หนูคิดถึงพ่อหนูน่ะหนูนอนร้องไห้ไหมหนูบอก หนูทำอะไรไม่ได้เลยพ่อหนูตายแล้วหนูวิ่งนั่นวิ่งนี่ หนูก็เลยไม่มีน้ำตาให้กับพ่อหนูนะแล้วทีนี้หนูไปไปถึงกรุงเทพแล้วหนูหนูก็มาคิดถึงพ่อหนูไงเพราะว่าหนูอยู่หนูอยู่กับพ่อหนูตั้งแต่พ่อหนูเข้าโรงพยาบาลไงหนูดูแลเพื่อนนะนะที่พ่อออกมาจากโรงพยาบาลน่ะ หมอให้เอากลับบ้านมาเนาะแล้วอะไรก็เราเราเราหันหน้าเลย ไม่มีอะไร ก็เหมือนเหมือนกับเราดูแลงานอย่างนี้นะพี่เดย์แบบบอกบอกทุกคนนะว่าไม่ต้องร้องไห้ รับแขกหาอะไรให้รับแขกให้พ่อเราได้อิ่มไง เราไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ถ้าร้องไห้น่ะ แขกมาแล้วเราไม่ต้อนรับน่ะ เสียใครอะ เออนั่นแหละหนู หนูทำได้
ใจเราปล่อยให้เขาไม่เข้าใจไป หากวันนี้ใครจะพูดถึงเราลับหลัง ปล่อยให้เขาทำไป ความคิดเห็นของพวกเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา ให้เรายึดหลักความเข้าใจเป็นคนดีในแบบที่เรากำลังเป็น ยึดมั่นในความรักและความเป็นตัวเองในแบบธรรมชาติของเรา ไม่ว่าใครจะพูดอะไรใด ๆ ก็ตาม เราอย่าสงสัยในคุณค่าของตัวเองเด็ดขาด อย่าสงสัยในความสวยงามในชีวิตของเรา ออกไปส่องแสงความเป็นตัวเราในแบบที่เราต้องการจะเป็น หากวันนี้ใครจะตัดสินเราปล่อยให้เขาทำไป หากวันนี้ใครจะไม่